บินออกไปสู่ อวกาศนะครับ ลาก่อนทุกคน ลาก่อนนะ ลาก่อนนะ <laughs> อ่ะหยุดสักทีเอาละถามว่าจำไหมบอกได้คำเดียวว่า ไม่จำครับ <laughs> ลาก่อนทุกคนอีกรอบหนึ่ง see you ชอบจริงๆเลยนะหาบั๊กอะไรแปลกๆเนี่ย <laughs> อะไรครับเนี่ย ไปไหนละกลับบ้านก่อน <laughs> กลับบ้านก่อน เฮ้ย <laughs> ตายเลยทีนี้อ่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เนี่ยเราอาจจะไม่ได้มาแบบว่าลึกซึ้งหรือว่ารายละเอียดเยอะขนาดนั้นนะครับเพราะว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่สรุปมาแบบสั้นๆนะครับก็คือความสามารถของน้องไดโนเสาร์ใหม่นั่นเองวันนี้นะครับจะเอาให้ครบทั้งหมด6ตัวเลยเนาะว่าแต่ละตัวเนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายเนี่ยเซอร์ไพรส์นิดนึงนะครับมีความสามารถคล้ายๆกับเจ้า T-Rex นะครับแต่ว่าใช้งานไม่เหมือนกันนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรามาอธิบายกันทั้งหมดเลยแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับแต่ละตัวทำอะไรได้บ้างและแน่นอนว่าสัตว์ทั้งหมดนี้ร้าน Bew PaKorn ทุกคน <laughs> อย่าลืมลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะเจ้าตัวนี้เนี่ย 0.5% สัตว์อื่นๆเพียบเลยนะครับมีหมดเลยนะครับร้าน Bew PaKorn นะครับลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับโอเคไม่รบกวนแล้วประมาณนี้ซึ่งจากคลิปก่อนนะครับอย่างที่บอกไปว่าเจ้าตัว mutation ตรงนี้เนี่ยก็คือผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะว่าใส่เจ้าตัวสัตว์ยักษ์ได้หรือเปล่าเดี๋ยวผมจะมาลองให้ดูนะครับว่าใส่เจ้าสัตว์ยักษ์เนี่ยสัตว์ยักษ์จะหายหรือเปล่าจะกลายเป็นตัวเล็กไหมหรือว่าเป็นยังไงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่มีคนสงสัยเยอะมากเลยนะครับก็คือน้องไทนี่ของเรา <laughs> ตัวเล็กนะครับจะติด mutation เนี่ยเพิ่มได้หรือเปล่าอย่างเช่นตอนนี้เนี่ยเวลเขาคือ43แล้วนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยก็คือเดี๋ยวลองพร้อมกับตัวใหญ่นะว่าเจ้าไทนี่เนี่ยจะสามารถติด rainbow ได้ไหมติด golden ได้อีกหรือเปล่าหรือว่าเมื่อเอาเจ้าตัวเล็กเนี่ยไปใส่ตอนเวล50แล้วเนี่ย mutation อันแรกเนี่ยเขาจะหายแล้วก็เปลี่ยนเป็นอันใหม่หรือเปล่าถ้าทับซ้อนกันได้นะบอกเลยว่า <laughs> โอ้โหหวานเจี๊ยบแน่นอนบอกเลยว่ามันแน่นอนนะครับคลิปนี้ไม่ใช่คลิปนี้สิคลิปหน้าคลิปหน้า <laughs> คลิปหน้าเนี่ยมันแน่นอนเลยนะเจ้ากบไทนี่นะครับโอเคแต่ว่าที่เป็นห่วงก็คือตัวใหญ่นี่แหละจะใส่แล้วหายหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวลองทดลองดูนะส่วนคลิปนี้มาเรามาเรื่องของเราดีกว่าแบบรวดเร็วเลยดีกว่านะครับทุกคนเรามาไดโนเสาร์นะครับ3ตัวแรกเนี่ยผมมีหมดแล้วนะก็คือเป็นตัวที่หาง่ายมากๆนะครับเปิดได้เรียบร้อยโอเคนั่นก็คือเจ้า3ตัวนี้เลยครับอันนี้คือตัวที่หาง่ายที่สุดนะครับในเกมอันนี้คือเริ่มหายากขึ้นมาหายากขึ้นมาแล้วก็ที่เหลือก็ 3% 1% แล้วก็ 0.5% นะครับเดี๋ยวไปอธิบายในวิกิดีกว่านะครับปล่อยให้น้อง ฟาร์มเลเวลไปดีกว่านะตอนนี้ <laughs> น้องไทนี่เราจะฟาร์มเลเวลโดนไหมเนี่ยคาปิบาร่ามองไม่เห็นก็เขาก็จะไม่ให้ EXP ให้กับน้องไทนี่ด้วยนะก็ฟาร์มเลเวลยากนิดนึง <laughs> ตัวเล็กไปหน่อย ออกไปอีกรอบไปออกไปอีกรอบ <laughs> วิกิ <laughs> คำพูดเดิมใครจะไปจำได้ <laughs> ความสามารถทุกตัวแต่ว่าอันนี้จำไม่ยากนะมีแค่6ตัวเองตัวแรกเลยนะครับนี่คือตัวที่หาง่ายที่สุดนะครับพาราโซโรโรโจทูซัส <laughs>
Parasaurolophus.
ฮะ <laughs> พิรุโซโรวัสครับตัวนี้ความสามารถเขานะครับเจ้าตัวที่หาง่ายที่สุดนะครับเขาบอกว่าเขาเนี่ยจะลดเวลานะครับสำหรับเจ้ากล่องที่เป็นของตกแต่งนั่นเองอย่างเช่นเจ้าตัวนี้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 ไม่เก่งเลย <laughs> ธรรมดามากๆนะครับแต่ว่าเดโดคีอันนี้ก็อาจจะช่วยนิดนึงนะครับไม่รู้นะ <laughs> ผมว่าไม่ค่อยช่วยนะคืนเดียวก็น่าจะได้แล้วมั้งกล่องนี้เนี่ยตัวแรกก็ผ่านไปตัวที่2อันนี้บังไปหมดเลยอันนี้อะไรเนี่ยปิดไม่ได้ด้วยโอ้โอเคขอบคุณมากปิดได้แล้วเขาบอกว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยจะให้โบนัส EXP นะครับให้กับ เจ้าพวกไดโนเสาร์ที่อยู่ใน type ไดโนเสาร์นั่นเองนะครับก็คือความสามารถเขาเนี่ยเหมือนกับนกฮูกแบบเป๊ะๆเลยนะค่าสถานะต่อวินาทีก็คือ 0.5 เหมือนกัน <laughs> คือแบบเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับเพราะฉะนั้นเจ้าตัวนี้ก็เหมือนกันเป๊ะเลยกับเจ้านกฮูกนะครับแต่ว่ามาช่วยในไดโนเสาร์แต่ก็ไม่ได้เก่งกว่าด้วยนะก็ธรรมดามากๆนะครับตัวนี้ตัวที่3เรียบร้อยครับอันนี้ ตัวเหมือนในโปเกมอนเหมือนกันนะ <laughs> หรือว่าตัวในโปเกมอนเนี่ยอันนี้ขี้โกงอันนี้ขี้โกงมากโอเคมาปุ๊บขี้โกงเลย <laughs> จากข้ามจากไม่เก่งกลายเป็นเก่งเลยครับก็คือเขาบอกว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยจะมีเพิ่มโอกาสนะครับในการ craft item เนี่ยเรียกได้ว่า double ของที่ craft มานั่นเองนะครับอย่างเช่นเราเก็บ1อันเนี่ยก็คือจะได้2อันนั่นเองนะครับซึ่งโอกาสเขาเนี่ยตัวนึงเนี่ยมีประมาณ 8% 8คูณ8เพราะว่าใส่ได้8ตัวก็ 60% นะครับทุกคน <laughs> เรียกได้ว่าปั๊มไข่ได้นะปั๊มไข่ตรงกลางได้นะครับตรงนี้จะมีที่ craft ไข่อยู่ถ้าเรา craft ไข่ใช่ไหมแล้วก็ใส่เจ้าตัวเมื่อกี้เนี่ยทั้งหมด8ตัวเนี่ยก็จะมีโอกาส 60% นะที่จะได้คูณ2 <laughs> เรียกได้ว่าเนี่ยเหมือนแบบมีไข่ไดโนเสาร์แล้วใช่ไหมอ่ะมาปั๊มไอ้นี้ให้ได้2อันนะครับเรียบร้อย <laughs> ขี้โกงนะผมว่าใช้ได้ใช้ได้นะครับโอเคไม่แย่เลยเริ่มขี้โกงขึ้นมานะครับตัวนี้ 28% ตัวที่4นะครับนี่คือน้อง ดิโลโฟซอรัสนะครับอ่านผิดอ่านถูกขออภัยด้วยนะครับสำหรับ <laughs> สาวกไดโนเสาร์นะครับ <laughs> ชื่อยากมากเขาเนี่ยจะแพร่เชื้อเวนอม <laughs> ให้กับ3ตัวละครเพชรแบบ random ใช่ไหม random อ่ะฮะซึ่งใครที่โดนเชื้อเนี่ยก็จะเขาเรียกว่า ได้ลด cooldown 40 วิไม่เก่ง หรือว่าบางทีอาจจะให้ EXP แทน ไม่เก่ง <laughs> 13 วิเนี่ย500 EXP เนี่ยคาปิบาร่าเราอันนู้นคือ14นาทีใช่ไหมคาปิบาร่าผมให้สัก30 วิอะ <laughs> 500 XP เนี่ยก็ได้แล้วนะครับ แต่ว่าคาปิบาร่านี่ก็คือคาปิบาร่ายักษ์นะ ก็ขี้โกงอ่ะเจ้าตัวเมื่อกี้อยู่แล้วนะครับ ก็อาจจะเก่งนะครับ ถ้าเป็นยักษ์ตัวต่อไปเริ่มเลยครับ นี่คือเริ่ม แห่งความโกง นี่คือเจ้าแอนกี้โลซอรัส น่าจะชื่อแบบนี้ เขามีโอกาสเปิดได้นะครับ 1%นะเจ้าตัวนี้ เมื่อ player คนอื่นเนี่ยจะขโมยสวนของคุณเนี่ย คุณจะได้รับโอกาสนะครับ ที่จะได้ผลไม้ที่ขโมยนั้นมาเหมือนกัน ไม่ได้ช่วยให้การขโมยได้นะครับ แค่ขโมยแล้วเราได้ผลไม้เจ้าที่โดนขโมยเนี่ยเอากลับมาอยู่ในตัวครับ <laughs> เหมือนแบบ <laughs> เขาปลอบใจขอโทษนะขโมยแล้วนะครับ ก็เอาเข้าตัวให้สักหน่อยสักอันหนึ่งและแถมมีโอกาสด้วยนะ มันแปลว่าอะไร มันแปลว่ามีโอกาสไม่ได้เหมือนกัน <laughs> ไม่เก่งเลยตัวเมื่อกี้ใครจะไปอยู่สถานการณ์ให้โดนขโมยล่ะ ไม่เข้าใจ 1% นะไม่เก่ง หรือว่า อาจจะแปลผิดหรือว่าอาจจะอ่านไม่เคลียร์ก็ได้ บางทีเขาเนี่ยอาจจะกันการขโมยไปเลยก็ได้นะ แต่ว่าเขาบอกว่ามีโอกาสที่คุณจะขโมย fruit อันนั้นเหมือนกัน ก็คือได้ผลไม้นั้นเหมือนกันหลังจากโดนขโมยนี่นะครับ ก็น่าจะขโมยได้นั่นแหละนะอันนี้ <laughs> ไม่เก่งเลยใครจะให้ขโมยล่ะ ก็มาเล่นเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวสิ อันนี้ไม่เก่งนะครับไม่เก่งเลย แต่ว่าอนาคตอาจจะปรับเปลี่ยนเนาะและตัวสุดท้ายครับ ตัวนี้คือคู่แข่งของน้อง T-Rex นั่นเองนะครับ T-Rex เนี่ยจะกินความสามารถ1นะครับ แล้วก็ไปแพร่พันธุ์นะครับ อีก3ถึง18ความ18 ผลนะครับ ก็คือกิน 1 แพร่อีก 18 อัน เหมือนเจ้า T-Rex ของเรานะครับ ที่เป็น T-Rex ยักษ์นะ ซึ่งเจ้า T-Rex ยักษ์เนี่ย โอ้โห ขี้โกงมาก <laughs> คุ้มค่า คุ้มค่าที่ซื้อมานะครับ ก็ได้ใช้ยาวๆนะครับ ส่วนเจ้าตัวนี้เนี่ยกลับกัน เขาจะกิน 3 ผลนะครับ แต่ไม่มี 18 ผล 19 ผลนะทุกคน ก็คือยิ่งตัวใหญ่ก็ไม่ได้ช่วยเนาะอันนี้ ก็เท่าเดิมไม่เหมือนกับเจ้า T-Rex ยักษ์นะ T-Rex ยักษ์เนี่ยก็คือแพร่พันธุ์จาก 3 เป็นแพร่พันธุ์19 ต้นเลยนะตอนนี้ แต่ว่านี่คือ 3 เท่าเดิมตลอดกาลนะครับ ขโมย mutation 3 อันเนี่ยให้มาอยู่ในอันเดียว แปลว่าอะไร ก็คือถ้าเรานะครับมี mutation แบบเยอะมากๆ อย่างเช่นเนี่ยผมมีดิสโก้พลาสมานะครับ แล้วก็อาจจะมีซอมบี้ซอมบี้นี่ infected นะครับ ไม่ใช่ซอมบี้ infected นะครับเขาก็จะเอา 3 ความสามารถเนี่ยไม่ได้ duplicate ขึ้นนะ แค่ย้ายมาอยู่ในผลเดียว ไม่เหมือนเจ้า T-Rex นะครับ T-Rex เนี่ยเขาบอกว่า duplicate เพิ่มขึ้นมาเลยจาก 1 เป็น 19 แต่นั่นคือเอา 19 มารวมเป็น 1 นะครับ ก็คือไม่ได้เพิ่มขึ้นมา แต่ว่า T-Rex เนี่ยน่าจะเก่งกว่าแน่นอน ผมคิดว่านะ ยังไงก็เก่งกว่านะครับ <laughs> เพราะว่าเขาไม่ได้เพิ่มอะไรอ่ะเขาไม่ได้ copy เพิ่มอ่ะ ก็แค่ย้าย <laughs> mutation เฉยๆ ผมใช้ T-Rex ย้ายก็ได้นะ อาจจะใช้เวลาผมว่าเร็วกว่าด้วยนะ ถ้าเป็น T-Rex ยักษ์เนี่ย เออเร็วกว่าเยอะเลยไม่เก่ง ไม่น่าเปิดเท่าไหร่นะครับ <laughs> ใครที่เปิดไปแล้วขอโทษนะ ขอพูดว่ามันไม่ค่อยคุ้มอะแต่ว่าสายฟรีเนี่ยตอนนี้ก็นี่ก็ฟาร์มง่ายมากๆนะ สายฟรีเนี่ยฟาร์มง่ายมากๆ เพราะตรงกลางเนี่ยมีการอัปเกรดขึ้นมานะครับ อัปเกรดให้เหลือ 24 นาทีในการได้ไข่มา 3-4 ฟองเลยนะ ก็คือได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็เลยอ่อนกว่า T-Rex นะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ย T-Rex ก็ยังโกงกว่าอย่างแน่นอน นะจบแล้วคลิปนี้ <laughs> หมดแล้วเหรอเนี่ยก็เป็นคลิปสั้นๆนะ โอเค เอาเจอใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมร้าน Bew PaKorn นะ ถ้าสัตว์ต่างๆ T-Rex เนี่ยก็มีแน่นอนนะ ลิงก์ใต้คลิปได้เลย ไป เจอใหม่คลิปหน้าครับ see you ครับ